อะไรครับ วันนี้น้องไทยกินข้าวกับอะไรครับ บอกก่อน ปรับยายก่อน หนูกินข้าวกับอะไรลูก
ជាមួយបន្លែអូន
ฮะ
ជាមួយផ្កាខ្ទឹម
โอ้ยกะลักกระตึมอะไรวะ หือ
ดอกกระถิน
ดอกอะไรนะ
ดอกกระถิน
ดอกกระถินอะไร
ยาว
เอาทำยังไงกิน
ๆผัดป่ะ
คนงานท่านผู้ชมคะ กินข้าวกับดอกกระถินวะซาน ดอกกระถินผัด <laughs> เออเนี่ยยายเฮือนแม่น้องไทย
เละ
เออ แม่น้องไทยทำงานนี่ทำงานถอนหญ้าถอนหญ้าออกจากโคนทุเรียนเล็กนะคะ ทำงานกับลูกหน่อยพี่น้อง ลำบากซ้ำใดนี่ หมัดก็กัดตูด ยุงก็กัดตูด เออ แม่ก็ทำงานนี่ฝนตกแดดออก เดี๋ยวก็ถึงเวลานอนแล้วนี่ ใช่ไหมง่วงยัง ฮะ
แห้งแล้ว
ดอกทุเรียนก็ร่วงเนาะ เฮ้ยตื่นมาก็อยู่ในป่าทุเรียนนี่แหละ ลำบากยากเข็น ปุ่นนะอันนุนดอกพี่น้อง ดอกร่วงหลายวันแล้ว
ไม่กรอบนี่โอ้ ไม่กรอบ
เดี๋ยวยายจะไปเปิดน้ำก่อนให้น้ำทุเรียนค่ะพี่น้องคะ ประมาณนี้แหละค่ะ
จิตบานตะเรนาย